สำหรับกิจกรรมนี้ได้รับความสนใจจากศาสตราจารย์มหาวิทยาลัย และชาวท้องถิ่นผู้รักการเรียนรู้วิธีปฏิบัติสมาธิ เพื่อเข้าถึงสันติสุขภายใน หลายท่านได้มาร่วมปฏิบัติธรรมเป็นประจำสม่ำเสมอ และมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี โดยได้รับความสุขจากการทำสมาธิ ซึ่งทุกท่านได้น้อมนำโอวาทของคุณครูไม่ใหญ่ เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมมาปฏิบัติที่ว่า สิ่งสำคัญในการปฏิบัติธรรมคือ ความแข็งแรงและความปลอดกังวล ทั้งสองอย่างเป็นหัวใจสำคัญ ไม่เช่นนั้นพญามารเอาไปทำอย่างอื่นจนหมดแรง จิตเดิมแท้ของเราจะใสสะอาด แต่พญามารเอากิเลสเข้ามาสอดบังคับ ให้เราไปสร้างกรรมอีก ดังนั้นในช่วงที่ยังแข็งแรงอยู่ ต้องตั้งใจนั่งธรรมะ และจากการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทุกท่านต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมากกับการที่ได้มาร่วมนั่งสมาธิกับเพื่อนๆ ทั้งยังตั้งใจจะนำเอาคำแนะนำดีๆ จากพระอาจารย์ไปปรับใช้ในการนั่งสมาธิต่อไปอีกด้วยค่ะ